เยาวชนศรีวิชัย ร่วมใจสร้างสังคมแห่งความพอเพียง จากการที่โรงเรียนของเรา เน้นให้เด็กเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ แต่เนื่องจากเด็กเกิดพบปัญหาว่าเด็กของเรานะคะ ขาดภาวะความเป็นผู้นำและไม่ค่อยจะร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ทางคณะครูและผู้บริหาร จึงจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน คือจัดกิจกรรมการอบรมนักเรียนแกนนำเพื่อที่จะ ช่วยนะคะให้นักเรียนมีจิตอาสาในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โดยจะเน้นนะคะให้นักเรียน ใช้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามา ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับชุมชน ซึ่งในการทำกิจกรรมต่างๆนั้น นักเรียนของเรา จะนำหลัก3ห่วง2เงื่อนไข เข้ามามีส่วนในการทำกิจกรรม เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง ในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงของนักเรียนนั้น นักเรียนจะต้องมีการรวมกลุ่มกัน วางแผน ประชุมนะคะ จึงทำให้เกิด ความมีเหตุผลในการทำกิจกรรม โดยนักเรียนจะมีการแบ่งหน้าที่กันทำตามความสามารถของตนเอง มีการ ใช้เวลาในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างเหมาะสม และมีการนำกิจกรรมที่ทำนั้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาโรงเรียน พัฒนากิจกรรมต่างๆ ให้ดีสืบไป ซึ่งหลักการที่โรงเรียนของเราทำนั้น เราจะเน้นนะคะที่กระบวนการจัดการ เน้นให้นักเรียนรู้จักความมีจิตสาธารณะ เน้นให้นักเรียน รู้จัก การ ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เมื่อรุ่นน้องเห็นรุ่นพี่ทำกิจกรรม รุ่นน้อง ก็จะดำเนินตามรอยเท้าพี่นะคะทำให้โรงเรียนสามารถมีนักเรียนแกนนำ นักเรียนเป็นผู้นำเพื่อที่เขาจะนำ ความเป็นผู้นำนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้เมื่อเขาออกไปสู่สังคมในอนาคตค่ะ